บทพิสูจน์จากผู้ใช้ผลิตภัณฑ์
ผมนายจันดีมหันตะ อยู่บ้านเลขที่ 10/1 หมู่ 11 ตำบลโคกแย้อำเภอหนองแคจังหวัดสระบุรี
ตรงนี้เขาเรียกบ้านอะไรครับคุณลุง
หนองจอกใหญ่หมู่ 11ครับ
อ๋ออยู่ในจังหวัดสระบุรีเนาะ
ครับผม
ครับ
ครับ
ก็อยากเรียนถามคุณลุงนิดนึงว่าก่อนที่จะทาน Garvee เนี่ยคุณลุงมีปัญหาอะไรเกี่ยวกับสุขภาพครับคุณลุง
ปัญหาก็ไอ้ที่ผ่าตัดครับถ่ายไม่ออกครับจะรับไม่ออก
อ๋อ
ครับ
หมายความว่าคือยังไงฮะตัดลำไส้ทิ้ง
คงจะเป็นงั้นเขาต่อขึ้นมาฮะ
แล้วก็ต่อถุงใส่อุจจาระ
ครับผมครับผม
ข้างนอก
ครับ
อ๋อ คุณลุงพอเปิดให้ดูหน่อยได้ไหมครับเปิด
ได้ครับ
ได้เนาะ นี่ คือเวลาอุจจาระถ่ายออกมาก็จะอยู่ในถุงนี้
ครับผม
อ๋อเป็นอย่างนี้มากี่ปีแล้วครับคุณลุง
ตั้งแต่พ.ศ. 50ผ่าครั้งแรก
ผ่าครั้งแรก
ฮะ
โอ้ตั้งกี่ปีแล้วเนี่ย
ก็9 ปีแล้ว 59 ครับผม
9 ปีแล้ว แล้วปัญหาคือพอผ่าตัดเสร็จแล้วคุณหมอตัดลำไส้ส่วนทิ้งที่ออกทวารหนักไม่ออกละ
ไม่ออกครับ
ผ่าบายพาสออกมาทางนี้เลย
ครับผม
ฉะนั้นเวลาคุณลุงไม่ถ่ายจะมีอาการอย่างไรครับ
มันก็จะอืดบวม
โอ้
แข็ง
โอ้
มันจะบวมมันจะแข็งมันจะปูดมันจะไส้จะโอ้โหอย่างเงี้ย
มันไม่ออกเลย
ไม่ออกก็ต้องไปหาหมอไปผ่า
หมอไปผ่าเอาของเสียทิ้งอีก
ฮะ
ก็ผ่าซ้ำผ่าซากอย่างนี้แหละครับ
ขา3 เที่ยวแล้วทีนี้ก็บอกไม่มีคนอยากจะผ่าหมอว่าอย่างนี้
อ๋อ
หมดแล้วผ่าไม่ได้คุณลุง
หมอบอกว่าผ่าไม่ได้แล้วเลือดไม่พอแล้ว
ครับครับ
อ๋อ
มันเป็นอย่างนี้ก็ไอ้เขาเรียกไอ้ พังผืดเยอะ มันจะทับลำไส้ พอทำลำไส้ก็จะแปลกแล้วมันก็จะไม่ออกใช้รับไม่ได้
ครับ แล้วมีอาการยังไงครับคุณลุงถ้ามันแน่นมากๆเนี่ยถ้าเราไม่ถ่ายอาการยังไงครับ
บวมปวด
แล้วหายใจเป็นไง
หายใจมันก็ไม่ค่อยคล่องฮะ
ไม่คล่อง
ครับ
โอ้แล้วจะนั่งจะนอนจะยืนก็ลำบากครับ
ลำบากครับ
อ๋อแล้วคุณหมอบอกว่ามีโอกาสกลับมาเหมือนเดิมไหมครับ
สงสัยไม่แล้วครับถ้าอยู่จนตายก็บอก มันไม่สิทธิ์ที่ผ่าแล้วบอกมันหมดสิทธิ์ที่จะผ่าแล้วครับ 3 ครั้งแล้วเขาว่า
ครับ คุณลุงได้เคยไปหาหมอไปหายาอะไรมากินก่อนที่จะทาน Garvee มีไหมครับช่วงแรกเลย
กินไอ้
แล้วก็ยาหลวงกินตลอด
ก็กินยาหม้อต้มที่คุณเห็นวันนั้นแหละ
ครับ
หม้อไอ้ยาต้มไอ้ยา
แล้วก็อาการก็คือดีขึ้นไหมครับจากที่ทานแล้ว
มันก็3 วัน 4 วันถ่ายนึงถ่ายโอ้โหดำปุ๊ดเลยฮะเหนียวไปที่ออกเป็นลูกกระสุน
โอ้
นะถ้าทานอาจจะวี่เจียวี่ดีถ่ายปกติแล้วถ่ายก็ ที่อุจจาระก็ขาว
แล้วก็ทานในส่วนของเราตัวดีท็อกด้วยเนาะ
ครับครับ
อ๋อตัวนั้นทานแล้วเป็นไงบ้างครับ
ฮะ ดีครับ
ดีเนาะ
ครับถ่ายยิงปุ๊บมันไม่พอจะออกปั๊บ
อ๋อ
ดีทันควันนั่นแหละครับทันควันผมล้างออกหมดเลย ออกหมดไม่เหลืออะไรใส่ผู้ล้างออกหมดเกลี้ยงเขา
ครับ แล้วก็หลังจากนี้คือคุณลุงก็หลังจากทาน Garvee ไปแล้วเนี่ยอาการเปลี่ยนแปลงจากเดิมกับปัจจุบันนะครับคุณลุง
ดีขึ้นมากครับ ดีขึ้นมากไม่มีเป็นอะไร ทานแล้วก็ครับก็ขับออกถ่ายออกนี้มันก็สบายฮะ
ครับ
ท้องก็จะไม่แข็ง
ครับ
เนี่ยจะกดอ่อนไงไม่แข็งฮะ
ครับ ตอนนี้คือถ่ายวันละครั้งละ
ครับ
โอ้
ได้เวลาตอนเช้าก็ปกติ
ถึงเวลาปั๊บ
ครับผม
โอ้ดีจัง
แต่ก่อนไม่ได้ทานนะมัน3 วันบางที4 วันถ่ายออกดำปึ๊ดเหมือน มันเป็นลูกกระสุนดำๆไงนะมันก็เหนียวที่เหนียวล้างก็ยากกว่าถุงล้างแต่
ครับ
มันเหนียวฮะ
ก็ถือว่าคุณลุงได้ผ่านวิกฤต
ครับ
นะครับกว่าจะมาเจอเจียวี่นี่ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่อยากให้คุณลุงพูดถึงเจียวี่กับอาการที่ลุงเป็นว่าก่อนเป็นกับหลังจากทานเนี่ยมันดีกว่าอย่างไรครับคุณลุง
โอ้ดีเยอะเลย มีแรงเบาตัวมาเรื่องตัวเบาดีครับเดินกับคล่อง
นอนหลับก็
ครับ
หลับดีเนาะ
ครับ
อ๋อ แล้วก็ในส่วนตรงนี้คืออยากให้คุณลุง ได้เล่าถึงว่า คนที่ทานอยากให้เชิญชวนนิดนึงนะครับคุณลุงว่าเราได้ทานตรงนี้แล้วในหมู่บ้านหนองจอกใหญ่เนาะ
ครับครับครับ ครับ
นะครับว่าถ้ามีอาการอย่างไรคุณลุงก็อยากให้คุณลุงเชิญชวนพี่น้องว่าเจียวี่เนี่ยคือมันดีอย่างไร
ครับ ครับผมก็จะบอกพี่น้องชาวบ้านหนองจอกทุกคนนะครับนะ ถ้าเป็นอย่างผมนี่ ก็ทาน GRV ครับ ดีครับของเขาได้ผล
ถ้าเขาจะมาดูคุณลุงได้เนาะ คุณลุงไม่ว่านะครับ
ครับ
มาสอบถามคุณลุงอะไรนี่นะครับ
ถามผมได้เลยครับ
ครับตอนนี้ผมได้จ้างลุงให้พูดหรือเปล่าครับ
ไม่ได้จ้างครับ ของเขาดีจริงๆ
ครับ
ตามเหตุผมที่เป็นมันหายก็พูดความจริงทุกอย่าง
ครับ
ครับ
คุณลุงเป็นคนดั้งเดิมที่นี่นะครับ
ผมเกิดอยู่บงแรงอ่ะนี่บ้านลูกสาวครับมาอยู่กับหลาน
โอ้
ครับ
แสดงว่าทุกคนต้องรู้จักคุณลุงจันดีแน่นอน
ก็ปกติก็พอรู้ครับ
ครับ ครับก็ถ้าอย่างนั้นสุดท้ายแล้วขอฝากคุณลุงถึงพี่น้องของเรานะครับว่าเจียวี่นี่คือกินแล้วอาการเป็นอย่างเงี้ยนะครับ
ครับครับขอเชิญพี่น้องทุกคนนะ ถ้าทานยาไม่ใช่ยา เรียก อาหารเสริม
อาหารเสริม
เจียววี่ครับนะจะได้หายเหมือนผมจะได้แข็งแรง
ครับ
รักษาประเชง ครับผม
โอเคขอบคุณนะครับคุณลุงขอบคุณครับ
ครับผมครับผมสวัสดีครับ